สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่กับผม Bowling Out-and-In และในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาทำฉากจบ Sacrifice กันใน map LapLae นะ ซึ่งในวิดีโอที่แล้วครับ ก็มีคนคอมเมนต์บอกวิธีการทำมาแล้วนะ อันนี้ผมก็ทำการเซตเอ่อ เขาเรียกว่ากุมารทองนะครับ กับกุมารเขียว <laughs> นะครับ เป็นตุ๊กตาทั้ง เขียวแล้วก็เหลืองครับ ตามคำพูดเขาให้ทำแค่นี้นะ แล้วก็จุด จุดธูปนะครับ แล้วทางข้างหลังจะเปิดอ้อผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีหลายคนถามว่าของแต่ละชิ้นตำแหน่งอยู่ไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมก็วาดแผนที่มาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ Paint ทำนะ ก็อย่าว่ากันเลยนะ อันนี้ทำสุดฝีมือแล้วประมาณนี้ครับผม อ่าผมว่าคงดูออกนะ มันไม่เป๊ะหรอกครับ อันนี้ก็แค่คร่าวๆว่าของอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ลองไปดูนะครับผมสำหรับคนที่หลงทางบ่อยอย่างผม โอเค มา ปึ๊บปักจุด อย่างนี้ใช่ไหม โอเคครับผม แล้วทางข้างหลังมันก็จะเปิดออกเด้อ เสียงเกมนี้ผมบอกเลยว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ผม มาเล่นนะครับ เจอ jump scare ขนลุกเลย <laughs> นะครับ ก็จะเจอเป็นพวกกระดูกนะ เต็มเลย เป็นไปได้ว่านี่คือพวกที่ทำพิธีนะครับ แต่พิธีไม่เสร็จสมบูรณ์ เลยมาเลยพากันมาตายข้างในนะครับ แล้วผลปรากฏก็คือ เทพแห่งลับแลครับ เกิดไม่พอใจ เลยลงทัณฑ์พวกเขาให้กันเหลือแค่กระดูกอย่างนี้นะ อันนี้คือการคาดเดาทั้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้น โอเค เราก็จะรอดูกันว่าเอิ่มจะเจออะไรต่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอิ่มเป็นอุปมาเทพนะครับ หรือเทพลับแลนั่นเอง เท่าที่ผมคิดนะ แล้วก็ครับผมฉากจบแห่งการเสียสละ เป็นไปได้ว่านะครับ I was scared ฉันกลัวมาก บางอย่างมาหาฉัน ฉากจบแบบเสียสละ โอเคนะครับผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครเรานะครับ ซึ่งนี่จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะ ผมก็จะพูดจบภายในคลิปไปเลยนะครับ ไม่เอาไปพากย์ใหม่แล้ว ก็นะครับ ก็จะพูดก็คือตัวละครเรานะครับ อาจจะได้รู้ความลับและการสังเวย ที่ว่ามีเด็กคนหนึงหายไปจากโลงศพนะครับ การให้กุมารทองกุมารได้ชี้ไปหาสมบัติ แต่ทางกลับกันครับผมการที่กุมารไม่ครบ แล้วมันขาดเครื่องสังเวยหนึ่งอันนะครับ มันต้องการตัวเรานั่นเองครับผม ตัวเราครับเลยเอาตัวเองไปสังเวยครับ เพื่อให้ ในอนาคตของวัดลับแลครับ กลับมาเจริญอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือตามที่ผมคิดนะครับ ส่วนคนอื่นจะคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างกันได้ แล้วก็ถ้าใครชอบทฤษฎีผมหรือคลิปวิดีโอนี้ครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกัน นี่เป็นคลิปสั้นๆนะเนี่ย แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยภาพ map แล้วกัน อ่ะ ที่ผมวาดไว้ เอาไปแคปดูได้เลย แคปแล้วนะ ผมจะขึ้น outro ผมแล้วนะ โอเค